ผู้กำกับอ๋ออดีตคนรักแอฟทักษอรโผล่กลางไอจีกลบกระแสอดีตฝ่ายหญิงโดนขุด เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบแถมงานก็ยังเข้ามาเพียบ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่างานเข้าแอฟทักษอรหลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าไม่เคยอยากขุดเรื่องใครขึ้นมาเลยนะแต่อยากจะพูดบ้างเมื่อก่อนออ่างมีแฟนเป็นตำรวจพอพานออ่างสอเสือกอไก่มาออกรายการว่าปลื้มออ่างก็เห็นทิ้งตำรวจที่คบมาเป็นสิบกว่าปีได้คนแบบนี้ต้องนิสัยประมาณไหนหรอก็ไม่แปลกที่พอใครพูดว่าชอบหรือปลื้มก็จะยืนยิ้มอย่างเดียวเป็นคนยังไงนะสามารถเล่นสื่อเก่งสัมภาษณ์ยังไงให้ทัวร์มาลงอีกฝั่งได้ตอนนี้ไม่หวังแล้วนะว่าทอทหารกับออ่างจะคบกันไหมเพราะมันอาจจะเป็นไปได้สำหรับคนคนนี้แต่คนปกติคงไม่ทำไม่รู้สิความสัมพันธ์ถ้าจะอะไรก็ควรชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้อีกฝ่ายโดนโจมตีตอนแรกบอกเพื่อนกันแน่นอนไม่มีอะไรพอสักพักผ่านไปออกรายการนั่งยิ้มยืนยิ้มบอกดีถ้าแฟนคลับจะจิ้นก็จิ้นได้เป็นสีสัน แล้วทัวร์ไปลงกับผู้หญิงอีกฝั่งนี่มันสีสันเขาหรอเขาตลกกับคุณไหมขุดกันจังอดีตคนอื่นติ่งลืมหูลืมตาบ้างแล้วสิ่งที่ไม่ชอบมากๆเลยนะเด็กเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยไม่ต้องมาจับโยงสอนลูกบ้างก็ดีการที่เอาเรื่องผู้ใหญ่มาพูดมันไม่งาม เป็นคนของสื่อต้องหัดวางตัวให้เป็นอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดทำให้แม่ของเด็กดู ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรโปรโมทละครเรื่องใหม่อย่างแค้นทางด้านผู้กำกับอ๋ออดีตคนรักแอฟทักษอรเข้ามากดไลค์รูปดังกล่าวเพื่อเป็นกำลังใจอีกด้วยต้องบอกเลยว่าแม้ทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้วแต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันเสมอมา สยบข่าวลือจบไม่สวยในอดีตไปได้เลย